ตรงนี้คือส่วนปากทางเข้า เป็นซุ้มทางเดินเป็นรูปอุโมงค์ ที่ผนังสองด้านจะแสดงวิวัฒนาการ ของกรมชลประทานและก็การชลประทาน ในประเทศไทยตั้งแต่ยุคเริ่มแรก ผนังของซุ้มทางเดินก็ ปูด้วยพลาสติกมีน้ำ ไหลมาจากด้านบนลงมาที่ข้างล่าง ตรงส่วนนี้ ต้องขอยืมคำพูด ของช่อง ประวัติศาสตร์ของเคเบิลทีวี มาใช้ว่าที่ปลายทางปลายอุโมงค์ ก็คือ สิ่งที่ พระมหากษัตริย์ของไทย ทรงทำไว้ให้ แก่ประชาชนชาวไทย ตอนนี้ผู้เข้าชมเปลี่ยนรุ่นแล้วครับ เป็นรุ่นผู้ใหญ่ที่มาจากต่างจังหวัดต่างๆก็มีการพูดคุย แลกเปลี่ยนความรู้สึกกัน ก็เป็นอีกแบบหนึ่งคราวนี้เป็นการคุยแบบผู้ใหญ่ แต่ก็ระงมพอกัน ในซุ้มนี้ ถ้าจะมีสีสันก็น่าจะเป็นตอนเย็นที่มีไฟ เปิดประดับตลอดทาง พอดีไปตอนช่วง เช้า 10 นาฬิกากว่าๆก็เลยเห็นแต่ท้องฟ้าที่มีเมฆครึ้ม ผมก็เลือกถ่ายแต่ตรงภาพแสดง เขื่อน ฝายต่างๆเท่าที่เคยรู้จัก เพราะถ้าจะเก็บภาพมาทั้งหมดสองข้างทาง อุโมงค์นี้คง ใช้เวลานาน ก็เลยเลือกมาแต่บางจังหวัดบางพื้นที่ สายน้ำที่ ไหลลงมาจากด้านบนทำให้ภายในอุโมงค์ทางเดิน เย็นสบาย บริเวณด้านนอกก็จะเป็นที่นั่งพัก ใครที่เมื่อยนักก็มีที่ให้นั่งพักผ่อน ก่อนจะเดินกันใหม่ อาคารชั่วคราวนี้ก็คือส่วนที่เป็นศาลาแสดงองค์ความรู้ทางด้านการชลประทาน ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตอนกลางวันนี้ก็เลยเห็นแต่ ตัวอาคารชั่วคราว แต่ตอนเย็นเนี่ยจะมีไฟนีออนสีสันประดับประดา คงจะสวยมากกว่าตอนกลางวันแน่นอน
ที่มาเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการในวันนี้ครับ นิทรรศการของเราส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการชลประทานนะครับ ถ้าเกิดน้องๆอยากเห็นเครื่องมือนะครับ หรืออุปกรณ์ต่างๆแบบจริงๆนะครับ ของจริงน้องๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่สถานีทดลองการบริหารการจัดน้ำซึ่งตั้งอยู่บริเวณโซนที่ 9 ครับ น้องๆดูจากแผนที่คู่มือเยี่ยมชมนิทรรศการนะครับ แล้วให้อาจารย์หรือพี่ๆนะครับนำไปเยี่ยมชมได้บริเวณโซนที่ 9 ได้เลยครับ น้องๆก็ได้เรียนรู้ถึงการส่งน้ำและก็เทคโนโลยีที่สำคัญในการบริหารการจัดการน้ำนะครับ เราจะมีการส่งน้ำ
การแสดงต่างๆรวมทั้งหมด 10 โซน โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 23 มิถุนายน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาค่ะ
ผู้คนรอเข้า ไปดูภายในของศาลาองค์ความรู้กันมาก ผมก็เลย
ไปในงานแล้วนะคะ
หลบมายืนอยู่ด้านหลัง
อย่าลืมลงทะเบียนที่บริเวณซุ้มประตูทางเข้าหลักค่ะ
ของตัวอาคารเสียก่อน รอให้คนเข้าไปก่อน แล้วค่อยเข้าตามไปทีหลัง
สำหรับนำไปประทับตาตามโซนต่างๆที่กำหนดไว้ 6 จุดที่ท่านได้ไปเยี่ยมชม และเมื่อประทับตาครบทั้ง 6 จุดแล้วนะคะ สามารถนำพาสปอร์ตของท่านมาแลกรับของที่ระลึกได้ที่บริเวณงาน
ที่เห็นลิบๆเดินออกมานั่นคือทางออกของศาลาองค์ความรู้ ตรงส่วนนี้คือส่วนที่ ขายอาหารเครื่องดื่ม
สำหรับทุกๆท่านนะคะที่เข้าชมนิทรรศการแห่งนี้
จะซื้อมานั่งกินในบริเวณงานหรือจะซื้อกลับบ้านก็
กรุณาระวังทรัพย์สินและของมีค่าไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า
ตามแต่ใจชอบ
โทรศัพท์มือถือ หรือกล้องถ่ายรูปโปรดระมัดระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะคะ
เสียงเตือนนี่ทำให้ผมต้องรีบ
งานของเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 โซนด้วยกันซึ่งแต่ละโซนจะเป็นการแสดงถึงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถ
ก้มลงมองดู กระเป๋าทั้งสองข้าง
ทางด้านงานชลประทานของพระบาท
ใจหายไปเหมือนกันครับ ขณะนี้ก็เข้ามาในภายในของศาลาองค์ความรู้ทางด้านการชลประทาน ส่วนใหญ่ผู้เข้าชมในส่วนนี้ ก็จะเป็น นักศึกษาชาวบ้านมาจากต่างจังหวัด เจ้าหน้าที่ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทาน และ นักศึกษาของวิทยาลัยการชลประทานของกรม เป็นผู้ บรรยายและคอยต้อนรับ ทั่วไปหมดทุก ในบริเวณงาน คนเข้าไปกันเยอะเลยต้องยืนรอ เดินต่อเนื่องดูอะไร ด้วยตัวเองตามลำพังคงจะลำบากสักหน่อย เพราะว่า ต่อแถวกันยาวเหยียด